สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้ครับมาพบกับยามเย็นวันนี้นะครับยังอยู่ที่พระเครื่องหลวงปู่มหาศิลาเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามีมาอัปเดตหลายรายการเลยครับพี่ชายชอบถูกใจ รายการไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยนะครับ พี่ๆนะครับ มาชมรายการที่1กันเลยครับ รายการที่1วันนี้ครับมาเป็นรุ่นปิดตาพังพการนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาครับนี่ครับ รายการนี้ครับพร้อมเลี่ยมมาแล้วนะครับ พร้อมเลี่ยมสวยๆครับนี่เลขค้นเบอร์203ครับ เลขค้นเบอร์203นะฮะ เนื้อมหาชนวนมวลสารพี่นะครับเลี่ยมพร้อมใช้งานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้ครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่450 บาทนะครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่450 บาทนะครับนี่ฮะพร้อมใช้งานเลยนะครับพี่นะฮะไม่ต้องไปจ้างเลี่ยมรอให้เสียเวลาเลยนะครับ รายการที่1 450 บาทนะครับนะ ต่อมาเป็นรายการที่2ครับ รายการที่2ครับมาเป็นพระปิดตาพมการนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อรมดำพร้อมเลี่ยมใช้พี่ เลขค้นเบอร์892ครับ เลขค้นเบอร์892นะครับเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยครับพี่นี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะแบ่งปันที่450 บาทเท่ากันพี่นะครับ รายการที่2ครับนะฮะต่อมาเป็นรายการที่3ครับพี่ชาย รายการที่3ครับเป็นเนื้อสนิมแดงครับรายการนี้เอ๊ะสนิมเขียวพี่นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อสนิมเขียวนะครับเดี๋ยวผมขอดูเลข code number ให้นะครับ เลข code number ยังไงเอ่ยนะครับ เลข code number พี่ เดี๋ยวผมดูให้นะครับเนาะ เลข code number อ๋อเลขโค้ดอยู่อย่างนี้พี่ เลข code number พี่เดี๋ยวให้ดูนะครับโอ้โห พี่เหมือนเลขสวยป่ะพี่ใช่เลขสวยไหมครับนะฮะขออนุญาตส่องสักครู่พี่ โอ้โห เลข code number 77ผมตกใจนึกว่าแบบ8นะครับ รายการนี้ครับผมขอ400 บาทนะครับ รายการนี้ผมขอ400 บาทนะครับ รายการที่3นะครับ เป็นเนื้อสนิมเขียวโบราณครับ รายการนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งรายการที่นักสะสมชอบสะสมอยู่ครับนะ รายการเนื้อนี้ครับ เนื้อสนิมเขียวครับ รายการนี้400 บาทจัดส่งให้ฟรีครับ ต่อมาเป็นรายการถัดไปครับ รายการที่4ครับ เป็นเนื้อสนิมแดงพี่ รายการนี้สวยๆครับนะดูให้ชอบดูถูกใจพี่ ดูให้ชอบดูถูกใจครับนี่ นะครับสวยๆอย่างนี้ครับ งานพุทธศิลป์นะครับนี่ฮะพี่ชาย นี่ฮะ เลขค้นเบอร์275ครับ รายการที่เลขค้นเบอร์275พี่นะครับ แบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะฮะแบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับ รายการที่4นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่5ครับ รายการที่5เป็นเนื้อรมดำพี่ฮะเป็นเนื้อรมดำเลขค้นเบอร์2เลขค้นเบอร์213ครับพี่ชาย รายการที่เลขค้นเบอร์213ครับคมๆสวยๆทะลุซีนนี้ สวยๆทะลุซีนอย่างนี้ครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่300 บาทจัดส่งให้ฟรีพี่รายการที่350 บาทจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ350 บาทครับนะครับเป็นพระปิดตาพมการนะครับ วัดจัดสร้างนะครับนี่ฮะรายการที่5ครับ ต่อมาเป็นรายการต่อไปครับเป็นรายการที่6นะครับรายการที่6นะครับมาเป็นรุ่นเจ้าสัวรวยพันล้านครับนะฮะรุ่นเจ้าสัวรวยพันล้านครับมาเป็นองค์นี้ครับนะองค์ที่6ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่นะครับมาดูเลข code number ด้านหลังครับเลข code number 1205ครับรายการนี้ผิวออกไฟๆนะฮะออกลุ้งๆเลยครับรายการนี้ค่อนข้างสวยเลยพี่ชายรายการนี้นะฮะเปิดแบ่งปันพี่น้องแค่300 บาทนะครับ เปิดแบ่งปันพี่น้องที่300 บาทจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะฮะรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเลข code number 604นะพี่ชายเลข code number 604นะครับมาดูเลข code number กันพี่เลข code number นี่ฮะมีโค้ดชัดเจนมีโค้ดโซลาและโค้ดจีนนะครับ นี่ฮะเลข code number 604ครับรายการนี้เลข code number 604ครับ300 บาทนะฮะจัดส่งฟรีครับพี่ชาย ต่อมารายการที่8ครับรายการที่8เป็นเนื้อรมดำเหมือนเดิมครับนะเป็นเนื้อรมดำเดี๋ยวมาดูเลข code number ครับนะฮะนี่โค้ดนะฮะ เลข code number เลขโค้ดจีนนะครับเลข code number พี่1391ครับรายการนี้เลข code number 1391พี่จัดส่งฟรีนะฮะ300 บาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับ300 บาทเท่านั้นพี่นะฮะรายการที่8ครับ ต่อมาเป็นรายการที่9ครับพี่ชาย รายการที่9ครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับลงยาชมพูพี่นะฮะเนื้อทองแดงโบราณลงยาชมพูรายการนี้ผมขอแบ่งปันที่350 บาทเหลือองค์เดียวองค์สุดท้ายครับเหลือองค์เดียวองค์สุดท้ายพี่นะฮะต่อโค้ดจีนสวยๆพี่นี่ฮะ นี่ครับเลขโค้ดเบอร์2160ครับเลขโค้ดเบอร์2160นี่ฮะอย่างลายเสือพี่ด้านหลังนะครับด้านหลังสวยมากพี่350 บาทนะครับคนเกิดวันอังคารก็ดีนะฮะคนเกิดวันอังคารสีชมพูพี่นะครับซื้อเก็บซื้อไว้ใช้ได้นะครับเจ้าสัวรวยพันล้านเนี่ยแค่ชื่อก็ไพเราะแล้วพี่นะครับรายการนี้พี่นะฮะ350 บาทครับจะส่งฟรีพี่ลงยาชมพูครับ ต่อมาเป็นรายการที่10นะครับรายการ10เป็นชุดแยกกรรมการนะครับนี่ครับเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะเป็นชุดแยกจากกรรมการนะครับนี่ฮะ ต่อกกพี่นี่ครับรายการนี้ต่อกกครับพร้อมเรียมพร้อมใช้งานนะครับนี่ฮะสวยๆพี่ใบโพข้างหลังครับ นี่ฮะ ต่อกกนะครับพี่ด้านบนนี้ฮะ เลขโค้ดเบอร์109ครับเลขโค้ดเบอร์109ลงยาเขียวเหนียวซับพี่องค์นี้500 บาท รายการนี้500 บาทพร้อมใช้งานได้เลยพี่นะครับ นี่ฮะชุดกรรมการนะครับนี่แยกกับชุดกรรมการมานะครับ ต่อไปครับเป็นองค์ที่11ครับรายการนี้แยกชุดกรรมการเหมือนกันครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์230ครับ500 บาทพี่เลขโค้ดเบอร์230 500 บาทนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมาครับเป็นการที่12ครับรายการที่12เป็นลงยาแดงครับนี่ฮะเนื้อกระไหลทองนะครับต่อกกพี่เลขโค้ดเบอร์259ครับเลขโค้ดเบอร์259นะฮะแยกกับชุดกรรมการนะครับรุ่นนาคปกมหาเนี่ยมหารวยครับนะฮะรุ่นนาคปกมหารวยวัดจัดสร้างนะครับเป็นรุ่นแรกครับนาคปกรุ่นแรกนี่ฮะรายการนี้การที่12ครับ500 บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่13ครับรายการที่3เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับเป็นรุ่นสมเด็จทรงไก่นะครับนะฮะเลข code number พี่90เลข code number 90พี่แบ่งแค่300บาท นะฮะแบ่งแค่300บาทจัดส่งให้ฟรีครับนี่ฮะ พร้อมเรียมพร้อมใช้งานนะครับนะเจ้าสัวเป็นเหรียญสมเด็จทรงไก่รุ่นเศรษฐีพันล้านนะฮะวัดจัดสร้างพี่นะครับรายการที่300บาทนะพี่รายการที่13ครับ ต่อมาเป็นรายการที่14ครับรายการที่4เป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่เลข code number พี่ เลข code number 193ครับ เลข code number 193นะฮะเศรษฐีพันล้านพี่รายการนี้เนื้อทองแดงโบราณครับแบ่งไปที่300บาทนะครับรายการที่14ครับ ต่อมาเป็นรายการที่15ครับพี่ชายรายการ15ครับนำมาดูเลข code number กันครับรายการที่15มาดูเลข code number กันพี่ รายการที่15เลข code number 494ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณครับด้านหลังเขียนว่าเศรษฐีพันล้านนะครับนี่ฮะผิวสวยๆพี่นะผิวคลาสสิกทองแดงโบราณนะครับรายการนี้300บาทจัดส่งให้ฟรีครับพี่ชายนี่ฮะพร้อมใช้งานนะครับคมๆเลยครับของหลวงปู่พี่ตอนนี้รีบเก็บได้เก็บนะครับนะราคาเริ่มขยับอยู่แล้วพี่นะฮะต่อมาเป็นรายการถัดไปครับพี่เป็นรายการที่16ครับ รายการที่6ครับเป็นพระผงหลวงพ่อเงินนะครับนะเป็น แม่ตาจากหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกให้นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่250นะฮะเลข code number 69นะครับแบ่งปันพี่น้องที่250นะครับนะฮะยกคู่นะครับยกคู่คิดแค่400บาทนะครับยกคู่เพียงแค่400บาทพี่ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แล้วครับนะ มาดูกันต่อพี่ชายองค์ต่อไปครับองค์ที่17ครับองค์ที่17ปิดทองนะครับเลข code number 86นะครับเนี่ยฮะองค์ที่17แปะทองเลข code number 86นะครับ ต่อมาองค์ที่18ครับ องค์ที่8เลขโค้ด89นะครับนะสีน้ำเงินนี่ฮะผิวออกสีน้ำเงินแปะทองนะครับนะอันนี้องค์ที่18นะครับ ต่อมาองค์ที่19ครับองค์สุดท้ายของรายการที่นะฮะคู่400นะครับองค์ละ250บาทคู่400นะครับเลข code number 74ครับเลข code number 74นะครับนี่ฮะ9ต่อมาเป็นรายการที่20แล้วก็21 22นะครับ เดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยพี่ รายการที่20นะครับ นะฮะรายการ20นะฮะผมขอเปิดคู่ได้ไหม รายการ20ผมขอเปิดคู่ได้ไหมพี่ ผมขอ450ให้ยกคู่เลยครับผมขอ450ผมให้ยกคู่เลยครับนะรายการที่นะรายการที่20นะครับ ต่อมาเป็นรายการ21ครับรายการ21นะฮะองค์นี้ผมขอ350พอพี่องค์นี้ผมขอ350พอพี่เลขโค้ดเบอร์27ครับขอ350พอปิดให้เลยนะครับดูพี่ ใส่หน้ากากด้วยครับเต็มสูบพี่นะครับสวยๆอย่างนี้ขอ350บาทพร้อมกรอบไปใช้งานได้เลยครับ รายการ21นะครับ ต่อมาเป็นรายการ22ครับรายการ22เป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งนะครับเลข code number 412ครับ เลข code number 412ครับเป็นเนื้อมหาชนวนครับนี่ฮะ มีพระกิ่งนะครับรายการนี้รุ่นศิลาภรณ์มหามงคลนะครับการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพครับการันตีพระแท้ตลอดชีพครับรายการนี้450บาทนะครับ องค์นี้450บาทนะครับรายการนี้รายการ22ครับ ต่อมาเป็นรายการ23ครับนะฮะรายการ23พี่นะครับเป็นพระพรหมนะครับสามกษัตริย์พี่เลข code number พี่พระพรหมเนื้อสามกษัตริย์เลข code number 12 124นะครับเลข code number 124พี่รายการที่แบ่งปันพี่น้องที่450 บาทขอ450 บาทพอ EP นี้นะครับนะรายการนี้ครับรายการ23ขอ400 บาทเอ้450 บาทครับ ต่อมาเป็นรายการที่24ครับรายการ24ครับนี่ฮะ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับผิวลุ่งๆนี้พี่เลข code number 219ครับเลข code number 219ครับนะเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้าครับ นี่ฮะของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะ รุ่นพรพรหมประสิทธิ์นะครับนี่ฮะ รายการนี้จะพี่แบ่งปันน้องแค่400 บาทนะครับแบ่งปันน้องแค่350 บาทพอสำหรับ EP นี้ครับนะฮะ300 บาทพี่นะนี่องค์เดียวนะครับนะ ต่อมาครับเป็นรายการถัดไปครับเป็นรายการที่25ครับ รายการที่25เป็นรุ่นนี้พี่ชาย รายการที่25ครับเป็นเหรียญนาคปกนะครับรุ่นมหารวยครับตอนนี้เหลือองค์เดียวแล้วพี่รายการนี้เหลือองค์เดียวครับนี่ฮะเลข code number 193ครับหน้าเนื้อทองแดงโบราณครับเลข code number 193พี่สวยๆพี่รายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่350 บาท แบ่งไปพี่น้องที่350 บาทพี่สวยๆอย่างนี้ครับรายการที่25ครับนี่ฮะ นี่ครับต่อวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะวันนี้ชอบถูกใจรายการไหนครับเป็นพิเศษให้นะครับนะฝากขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่อุดหนุนด้วยพี่นะขอบคุณมากๆครับ